เทคนิคอั้นอึ ความรู้สึกปวดอึเกิดขึ้นเมื่ออึเดินทางมาถึงปลายลำไส้ใหญ่ มันจะกระตุ้นให้ลำไส้ใหญ่บีบตัว กลไกนี้เป็นการทำงานนอกอำนาจจิตใจ เราจึงไม่สามารถห้ามหรือหยุดการปวดอึได้ ดังนั้นถ้าข้าศึกโจมตีในที่ที่ไม่ควรอึ การกั้นหรืออั้น เป็นหนทางเดียวที่ทำให้เรามีชีวิตรอดต่อไปได้ เรามารู้จักเทคนิคการอั้นอึที่ดีกันเถอะ ข้อหนึ่ง ขมิบก้นให้ดีๆ ให้พุ่งสมาธิไปที่รูก้น เพราะรูก้นคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่คอยควบคุมการออกของอึ เมื่อเราขมิบ อึจะถูกดันกลับเข้าไปข้างใน ทำให้ความดันในลำไส้ลดลง และช่วยให้ความรู้สึกปวดอึค่อยๆหายไป ข้อสอง อย่านั่งอั้นอึ เมื่อนั่งองศาของลำไส้จะอยู่ในตำแหน่งที่อึเคลื่อนที่ออกมาได้ง่าย ควรยืนหรือนอนราบเข้าไว้ จะช่วยให้อึออกมาได้ยากกว่า อย่านั่งนะ ข้อสาม หาอะไรอย่างอื่นทำ พยายามอย่าไปคิดถึงมัน ยิ่งคิดยิ่งทรมาน อาจจะทำได้ยากหน่อย แต่ก็สู้ๆนะครับ ข้อสี่ อั้นให้สุด แต่อย่าหยุดแค่หน้าประตูห้องน้ำ คนส่วนใหญ่เวลาเห็นห้องน้ำทีไร ชอบโล่งใจว่าถึงแล้ว จนเผลอผ่อนรูทวารเร็วไป ซวยละทีนี้ จบกันที่อั้นไว้ตั้งนาน ไปไม่ถึงฝั่งฝัน สุดท้ายนี้ ใครที่ปวดอึอยู่ ก็ขอให้ทุกคนฮึบ ฮึบเข้าไว้ แล้วเราจะผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปแบบไม่เลอะกางเกงนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจโจนสลัดสวัสดีครับ